นะครับ อีกทีนะ Google Tag Manager นะครับGoogle Tag Manager นะ ก็คือเรากลับไปที่ Analytics อีกทีหนึ่งนะครับ ไปที่ผู้ดูแลระบบก็ได้ นะครับ ตรงนี้ก็คือรูปเฟืองข้างล่างเนี่ยนะครับ ผมต้องไปเลือกให้ตรงก่อน นะบัญชีผมมีหลายบัญชีจัด นะครับ ผมไปเลือกบัญชีนะครับ แล้วก็ไปเลือก การตั้งค่า property นะครับ
ขออภัยไปยังผู้สอนและนักศึกษาค่ะ
เจอไหม
ท่านเจ้าของรถอเมร่าหมายเลขทะเบียน 6กไก่กไก่ 4151 กรุณาไปเลื่อนรถด้วยค่ะ
อเมล่า
ท่านเจ้าของรถหมายเลขทะเบียน
ใส่เป็นบางไข่
6กไก่กเต่า 4151 กรุณาไปเลื่อนรถด้วยค่ะขอบคุณค่ะ
มีไหมเดี๋ยวแป๊บนึงนะถ้าไม่มีตรงนี้ครับ ไปข้อมูลติดตามแล้วกันตรงนี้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 โทษที นะครับ ข้อมูลติดตามไปที่การติดตามโค้ดนะครับ การติดตามโค้ดนะครับ ไป
มีโค้ดติดตามมันไม่ใช่คำว่าการ
โค้ดติดตามโทษทีโทษที นะครับ โค้ดติดตามนะ ตรงนี้นะ แล้วก็ไป นะครับ ไอ้ตรงที่เราได้โค้ดมาเมื่อกี้ มันจะมีคำว่า Tag Manager อยู่ใช่ป่ะ ให้เราไป คำว่าเริ่มต้นการใช้งานนะครับ จะมาหน้านี้ เราไปที่ Start for free เลยครับ
มันได้หน้านี้แล้วเนี่ย หน้าเขาเรียกว่าหน้าอะไรที่อาจารย์บอกโค้ดติดตามโค้ดติดตามเสร็จแล้วทำอะไร
ใช่ใช่ ใช่แต่ถ้าใครเข้าไม่ได้ก็นี่ก็ได้พิมพ์นี่ไปเลย เมื่อกี้ผมพิมพ์ว่า Tag Manager แล้วมันไม่ไปไม่ได้ทิ้งคำนี้ผมไป search ใน Google แล้วมัน redirect ให้ผมไปไหนก็ไม่รู้ เนี่ย
นี่ไงมาหน้าโค้ดติดตามแล้วเนี่ยแล้ว
นะครับจริงๆคุณพิมพ์ตรงนี้ก็ได้ tagmanager.google.com เนี่ย นะครับ คือเรื่องเราจะมาตรงนี้
มาหน้าโค้ดติดตามแล้วอาจารย์ไปทางไหน แต่เว็บไซต์ที่เชื่อมต่อ
มาหน้านี้ไหม เมื่อกี้ผมไปตรงนี้ นี่ไปที่ Tag Manager เริ่มต้นวิธีใช้ครับ แต่อย่างที่บอกแหละถ้าคุณไม่นั่นคุณก็พิมพ์ไปเลยคือผมจำไม่ได้ว่ามันมา Tag Manager เนี่ยมันจำเว็บไซต์เขาไม่ได้ นะ
เรียนรู้วิธีเริ่มต้นใช้งาน Google Tag Manager
ใช่ใช่ ใช่ใช่ แล้วคุณก็จะมาหน้าที่เป็นอย่างเงี้ย
มาครับ
แล้วก็คุณก็ start for free เลยครับ
แล้วก็สร้างบัญชี
ใช่ครับกดสร้างบัญชีเลย นะครับบัญชีแล้วก็บริษัทของฉันประเทศอะไรเว็บไซต์แล้วก็เลือกเป็น นะครับเลือกเป็นเว็บนะ ใช่ครับ คือมันมาให้ได้เลยที่ไปรู้ตัว ไปโหลดใช้ตัวแบบ
Start for free นี่นะแล้วก็มาที่นี่ แล้วก็
เราไปลงแบบนี้ก็ได้ อันนี้ ที่ออกเรื่องของเรื่อง มันเกิดยาก เกิดแล้วมันชอบขึ้นกลับมาที่ใน ไม่ยอมมา เกิด Google ก็ไม่เจอ
ขออภัยอาจารย์ผู้สอนและนักศึกษาค่ะ ท่านเจ้าของรถหมายเลขทะเบียน6กไก่ตเต่า4151ช่วยจอดรถขวางไว้นะคะกรุณามาเรียกรถด้วยค่ะ ท่านเจ้าของรถหมายเลขทะเบียน 6 กไก่ตเต่า 4251 ช่วยจอดรถ
แต่กดปุ่มมาแล้ว กดลบแล้วกดบวก
กดเนี่ยครับกด
ขวางไว้นะคะ
slash ตัว
กรุณามาเรียกรถด้วยค่ะขอบคุณค่ะ
B
ไปยกของตรงข้างบน
รถนี่หก
ขวางหน้ามีเบรกมือ
ไอ้รถเมล์ รถเมล์ นิสสัน ไม่ได้ไม่ออกไม่นิสสัน ใช่ไม่ใช่ตรงนี้หรอกรถน้องไม่มีนิสสันอเมร่า แต่อเมร่าไม่ใช่
ใส่เบรกมือแล้วก็ไปที่ตลาดหนองจอกเลยนั่งรถเมล์ไป
เดี๋ยวเสือขอเรื่องแล้วหรอก
ต้องทำไงเข้างานยังไงนะ
เดี๋ยวนะ
เป็น manager
ผมยังไม่ต้องจำนะช่วงนี้อาจารย์เอาไว้นั่นก็จำ
ใช่ก็เอาไว้เป็นเอาคุณให้ผ่านตาไปก่อนครับ
เอาไว้ผ่านตาไว้ก่อน
ก็เราจ่ายตังค์ให้เขาอะไรมันก็จะให้
นี่ไงเรื่องเว็บแล้วก็เดี๋ยวนะคุณตั้งหลักมันบอกว่ามีปัญหาที่ container name account name คุณใช้รหัสใช้พวกนี้ไม่ได้ คุณเลือกนี่ก่อนเลือกแค่ คืออันเนี้ยเกิดไปตั้งเว็บไซต์ตั้งชื่ออะไรก่อน
ไม่ต้องใส่
เอาไม่ได้
.com ก็ได้เหรอ
พูดผิด คุณตั้งได้แต่คุณห้ามไปใส่ HTTP
เพราะว่ามันมีอยู่แล้ว
ใช่เพราะว่าตรงเนี้ยไม่ต้องบริษัทของฉัน นะหรือว่า
หรือว่ามันบังคับให้ใส่ หรือไม่ใส่มันขึ้น auto ขึ้นมาเลยการ HTTP มันขึ้นมาเอง
เราก็เอาตัวอื่นใส่ไปแล้วตัดออก
ก็ สมมติว่าผมใส่ใช่ไหมใส่ตัวนี้แต่ว่าเราก็ลบทิ้งไง
เราก็ลบออกมันขึ้นมา auto ไง
เราลบทิ้งออก ลบทิ้งออกนะครับให้เหลือแค่
เจอแล้วเจ้าของรถ
เหลือเหรอนึกว่าไปตลาดหนองจอกแล้ว
แล้วใส่ .com ได้ไหมเอา keyword สั้นๆไว้ได้ไหม เฉพาะชื่อ username user ชื่อเว็บอะ ชื่อฟาร์มอะ
ชื่อเว็บ
เนี่ยก็ตัดไป50ไงไอ้ .shop.com ก็ตัดออกไง
ก็ใช่ครับเอาชื่อก็ได้คือพูดง่ายให้ตัวแดงมันหายไปอ่ะ แล้วก็เลือกที่เว็บนะครับ
เนี่ย ถ้ามี .shop.com มันก็ตัวใดก็หายแล้ว
ใช่ ใช่ กดสร้าง จะมีข้อมูลด้วยเหรอยอมรับแล้วกัน นะครับ ยอมรับ มันก็จะให้แท็กมาเนี่ย โอ้แท็ก เดี๋ยวนะให้แท็กมาจะใส่ตรงไหนวะ Script in head น่าจะใส่2อันเลยมั้ง นะครับตรงนี้แท็กใช่ไหมมันจะมีคำว่า script in head กับ container ID นะเดี๋ยวเราเอาใส่ตรง script in head ก่อนก็คือน่าจะใส่ไป2
ไอ accept ก่อนแล้วก็
ใช่ครับ
เย็บไปนะ
ใช่ครับก็เย็ดไปเลยเนี่ยมันจะไปขึ้นโค้ดมาอย่างนี้ ใช่ไหม แล้วก็ไปใส่ที่ script in head นะครับให้ script in head ก็พอมั้งไม่ต้องใส่ ถ้าใส่ถูกมันก็จะขึ้นมาเป็นอย่างนี้
ก๊อปปี้โค้ดไหนมายังดูไม่ทันเลยมาวางละ
อ่ะ
อ๋อก๊อปปี้อันบนทั้งหมดเลย
ใช่อันบนครับเดี๋ยวมันขึ้นมาเองตอนที่เราคลิกเย็ดแล้วก็ ผม stream สดไม่ทันแล้วผมอัดเทป
อ๋ออาจารย์ต้องอัด
ใช่ใช่ผมอัด
อาจารย์ต้องพูดต่อเนื่องให้เสร็จก่อน
ไม่ใช่ผมตั้ง stream ไลฟ์สดไม่ทันไง
ใช่ไหมใช่
ใช่ใช่ใช่แล้วรอแป๊บนึง
ของเราตัว
เดี๋ยวสร้างอ่ะถ้ามันคนละโหลดก็รอแป๊บนึงอ่ะนี่แหละนี่โค้ดอันนี้ครับ ถ้าเสร็จแล้วก็จะเป็น
นี่ครับที่
ใช่ครับแต่จะยึดแค่ไอ้ตัวบนพอรู้สึกนะ ถ้ามันเขียวก็จบ
ก็แล้วไปไว้ไหนอ่ะ
เดี๋ยวครับ
ต้องไปโอเคหรือว่าอะไร
เขาก็เนี่ยล็อกเลย
ก็แล้ว
กลับไปที่หน้าเทสอบ ไม่ใช่ไม่ใช่ติดแถบลงมาข้างล่างครับ คุณมีแล้วอ่ะ
อันนี้นะมันไม่ขอด้วย
ใช่คุณมีแล้ว
แล้วก็ต้องทำอะไรได้
แต่ว่าถ้าคุณหาไม่เจอคุณยกเลิกไปแล้ว คุณยกเลิกคุณใส่ไป
ที่เฮด
ใช่ใช่ใส่ไป ถือว่าเราเริ่มใหม่ ไม่ต้องแล้วไม่ต้องดูอะไรนะไม่ต้องบันทึกเลยครับ ได้ป่ะ
อืม
อ้าว ไม่เป็นไร
ไม่เป็นไรครับ
เดี๋ยวดูก็ได้ครับดูย้อนได้ ผมอัดเทปไว้แล้วนะ
เดี๋ยวย้อนนะ
ผมยังไม่ได้รับ ยูทูบครับ ของอาทิตย์นี้ ช่วงบ่าย
ช่วงบ่ายยังผมบอกแล้วไงว่าผมไม่ได้
เอาบอกว่าอาจารย์บอกดูย้อนได้
ก็ดูย้อนเอาไงคือไม่ได้ไลฟ์สดเนี่ยมันต้องแบบไม่ทันเนี่ยมันต้องตั้ง stream ที
ครับ
มันตั้งอะไรทำไม่ทัน เมื่อกี้ เดี๋ยวอัดเทปไว้เดี๋ยวผมภาพขึ้นให้อัดอยู่ นะครับ
ก็ลองปิดไปได้เลย install Google Tag Manager
นะครับอ่ะ อันสุดท้ายก็เป็นอันนี้ก็ใช้ยากสุดแล้วมั้ง Google Pixel ใช่ไหม เรื่อง Pixel มันจริงๆแล้วบอกที่บอกว่าแปลว่าอะไรพอคำถามไปแล้วนี่ แปลว่าอะไรอ่ะ ผมก็ไม่เคยแปลนะ แต่รู้ว่ามันใช้งานเกี่ยวกับพวก เขาเรียกว่าเอาโค้ดของ Facebook อ่ะเอาไปทำอรรถประโยชน์นู่นนี่นั่นอ่ะ นะครับ แต่ที่ผมบอกอะว่าผมเคยเอาไปทำปุ่มใช่ป่ะ login with Facebook ในเว็บอย่างเงี้ยเอาไปทำได้ นะครับ Open Pixel อะนะ มันจะไม่เหมือนกับไอ้แปะโค้ดแบบนั้นนะ เนี่ยผมไปไหนแล้วหน้า Google Pixel
ก็มีแต่ Google Search Console กับ Analytics กับที่เจออยู่ไหนอ่ะ
นี่ไงสมมุติว่าข้อ 11 ใช่ป่ะข้อ 11 ที่หน้าเนี้ยครับหน้า SEO อ่ะเราประเทศไตเติลอ่ะ มันก็จะมีตัวนี้ ค่าตั้งค่าสำหรับบริการต่างๆ Facebook โดยเฉพาะ
อ๋อ Google Book เนี่ยนะ
ใช่ครับ ก็กดเข้าไป มันก็จะเป็น Google Pixel นะครับ
ยังอยู่ข้อ11ใช่ไหมจ๊ะ
ใช่ใช่ครับข้อ 11 แต่ว่ามัน
แล้วก็ไปที่ Google
ใช่ไปที่ไม่ใช่อันนี้ไม่ใช่
แล้วก็
Google ไป Facebook แล้ว ใช่ครับ Facebook Pixel มันจริงมันอยู่ใน Facebook ไอ้นี่นั่นแหละ สูตรอยู่ใน Facebook Develop อ่ะ Facebook Develop นะครับ
ไป search ที่ Google เหรอไป Google เหรอ
ไม่ใช่ใน Google ไม่ใช่ใน Google ก็ที่เคยเอาลิงก์เพจอะไรมาใส่เนี่ย นะครับแต่ว่าตอนนี้มันจะอยู่ในตัวที่เป็นเครื่องมือธุรกิจ ไม่ได้อยู่ในเอกสารแล้วนะ มันอยู่ในเอกสารไม่ใช่ผมพูดผิดอยู่ในเอกสารถูกแล้วนะครับแต่ปกติเราเลือกเป็นการประสานทำงานโซเชียลใช่ไหม นะครับแต่นี้ไม่ใช่เราไปเลือกที่เป็น
อ๋อแต่ตรงไหนตรงนี้อาจารย์ อยู่ไหน
อยู่ตรงที่เครื่องมือธุรกิจครับ เครื่องมือธุรกิจแล้วก็มาที่
หน้านั้นคือหน้าอะไร
หน้า Facebook Develop ไงจำได้ไหมแล้วทีมเอกสารใช่ไหมล่ะ
มันเอามาจากไหนอะมันต้อง search Google
เอาใหม่ search ใน Facebook Develop
อ๋อ Google นะ
ใช่ไหมครับแล้วก็ไปที่ Developer Facebook
Facebook Developer ต้อง login ด้วยนะไม่ต้องใช่ไหม
ก็ต้อง login ครับต้อง login ด้วยนะ เพราะว่าอันนี้มันจะไอ้นั่นกว่า มันจะยากกว่าไอ้ตัวเอาโค้ดอะไรมาใส่
ไปที่เอกสารแล้วกันเนาะ
ใช่ครับเอกสารเหมือนเดิมนะครับไปที่เอกสารเหมือนเดิมนะ
แล้วก็ไปที่
เอกสารนะครับแล้วก็มาที่ปกติเรามาที่
โซเชียลครับ
ไปที่
ล็อกอินใช่ไหม
ล็อกอิน
ใช่แต่นี้เราไม่ใช่นะเรามาเครื่องมือธุรกิจนะครับ แล้วก็ไปเลือกเป็น
อาร์
Facebook Pixel
ออกไป Facebook Business Facebook Pixel
มันเป็นเจ้าของเดียวกับ
อ๋อ
Pixel มันเป็นเจ้าของเดียวกับไอ้นั่นหรือเปล่าเมื่อกี้เพื่อนถามออกไปแล้วเนี่ยผมติดคาใจจะตอบเขาไม่ได้เนี่ย
Google Pixel Google Pixel Ad
เดี๋ยวยังไม่เจอเลย
ไม่เจอเหรอเจอไหม
ไม่ใช่เซลนะ
เดี๋ยวเราจะ คลิกอะไรใช่ไหมอาจารย์
ใช่ครับ
ไม่เจอแล้ว
รอ
P I P I ฮะ P I X I E ป่ะ Pixel แปลว่าอะไร
PIXEL
ผมอยากจะรู้เฉยอ๋อไม่ใช่มันต้องเป็น Pixel สิ ทำไมผมพิมพ์ไม่ถูกอ่ะ P I X ไม่ใช่ E แล้วเป็นอย่างนี้ แปลว่า หมายถึง ภาพหรือพิกเซล ผมก็นึกถึงพิกเซลคำนี้นะแต่ไม่คิดว่ามันจะแปลว่าพิกเซลนี่
ความละเอียดความคมชัด ของภาพ สื่อ
อ๋อที่หมูถามเมื่อกี้ว่าพิกเซลแปลว่าอะไร
ใช่ใช่ผมก็นึกอยู่ว่ามันเป็นไม่คิดว่ามันจะเป็นคำนี้ไงที่แปลว่าแบบพิกเซลอ่ะแบบเหมือนทีวีเราใช่ป่ะโทรศัพท์เราความละเอียดกี่พิกเซลอะไรอย่างนี้ใช่ไหม ความละเอียดกล้องเท่าไหร่ใช่ไหม10เดี๋ยวนี้ต้องแบบกล้องมันต้อง60 120 ล้านพิกเซล มันไม่ได้สื่อไง Google ก็ตั้งมาแบบว่าเขาอาจจะสื่อของเขาอาจจะผมไม่รู้ความในของเขาว่าเขาสื่อไอ้ใช้คำว่าพิกเซลเนี่ยเพื่ออะไร ผมก็เลยแปลไม่ออก
จุดภาพ
จุดภาพ โอเคกดเข้าไปเลยครับ กดเข้าไปเลยนะ เจอไหม เจออะไรป่ะ
เจอ
โค้ดหลัก
โค้ดอยู่ตรงนี้ครับ โค้ดหลัก
อยู่หน้าเดียวอาจารย์
อ่า
เขาที่ใช่ครับ
โค้ดหลัก หน้าเดียวกัน
โค้ดหลักฮะ
อ๋อให้คลิกไว้แล้วจะเอาโค้ดอะไร
ครับ
โค้ดหลัก
คลิกแล้วไปไหนต่อกัน เนี่ยผมอยู่หน้าเมื่อกี้นะ
แป๊บนึงนะ
แล้วมาหน้านี้ตรงไหน
เจอคำว่าโค้ดหลักใช่ไหม
อาจารย์คิดก่อนแล้วเราก็คลิกรอให้อาจารย์
รอก่อน
แป๊บนึงแป๊บนึงนะ
คิดเสร็จก่อน แป๊บหนึ่ง อาจารย์คิดก่อนแล้วคิดตาม คิดตามไม่ทัน
เดี๋ยวคลิปตามไม่ทัน ไปที่เดี๋ยวนะคุณจะกดไปที่แอปของฉันได้ไหม มันอยู่ ตรงเนี้ยมันอยู่ตรงเนี้ยหลังจากพิกเซลแล้วเนี่ยเราไม่ได้ไปกดตัวนี้นะเราไปกดตัวนี้แอปของฉันคุณว่ามีไหมของคุณมีไหมข้างบนอ่ะ มีป่ะ
มีแต่เอกสารเครื่องมือแล้วก็การสนับสนุน
เรื่องอยู่ เอากดเริ่มต้นใช้งานเลยใช่คุณไม่เริ่มต้น
เริ่มต้นเลยนะ
เริ่มต้นใช้งานเนี่ยครับ
ครับ
กดเริ่มไปสร้างมันนี่ก่อน
เริ่มต้นพัฒนา
ลงทะเบียน
ใช่ ลงทะเบียนก่อน
ของคุณถัดไป
ได้
เดี๋ยวเบอร์เรา
ไม่เหมือนกับไอ้นี่นะไม่เหมือนกับไอ้ตัว
เข้าใจว่าตรงนี้ไหม
จำเป็นต้องใช้เพจเดิมไหม
เด็กเดินก็ได้
เพจนี้ยังไงก็ได้ไหม
ใช่เด็กก็ได้ครับแต่ว่าเวลาคุณเข้ามาคุณก็ไม่เสร็จ
นักการตลาด
การตลาดแล้ว
ได้ไหมอาจารย์เริ่มใหม่
เอาใหม่